ทุกวันนี้เด็กๆเล่นเกมได้ตังค์เหรอ
ได้ตังค์คนที่เห็นโอกาสเนี้ยคือประเทศฟิลิปปินส์เขาเห็นโอกาสว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมันทำเงินได้เป็นมีมที่ทุกคนรู้จักกันดีเลย
อืม
โดยมีมตัวเนี้ยมีชื่อว่า Disaster Girl จบการประมูลด้วยราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ Ethereum หรือ สี่แสนแปดหมื่น เหรียญในปัจจุบัน
ดอลลาร์ครับ
ดอลลาร์ครับผม
สี่แสนดอลลาร์ ผมนั่งอยู่กับน้องเอฟครับ นี่คือกูรูเรื่อง NFT นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เราตั้งใจมาสอนคนไทยในปีนี้ ตั้งใจเลยนะครับ ย่อยมาแล้วจริงๆบน YouTube พี่บอกเลย มีคนสอนเกี่ยวกับเรื่อง NFT เรื่องเกี่ยวกับ Cryptocurrency เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ผมเชื่อว่าถ้าดูช่องเรา เราอยากจะพยายามทำภาษาให้แบบง่ายที่สุดเอาว่าภาษามหาชน
ครับ
ผมอยากให้พี่น้องที่เป็นคนไทยเนี่ยนะครับเรียนรู้เรื่องดิจิทัลแล้วก็ปรับตัวเพราะในอนาคต Metaverse มาแล้วทำไมน้องจะต้องบอกว่าพี่ยุงครับ ผมขอเน้น NFT ครับ
หนึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมชอบและผมถนัดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือมันทำให้คนทั่วไปครับคนใครก็ตามที่มีไอเดียใครที่มี
อืม อืม อืม
business idea ของตัวเอง หรือว่ามีดีไซน์อะไรของตัวเองเนี่ยที่ทำอยู่ในโลกเก่าสามารถย้ายมาทำในรูปแบบของดิจิตอลและสร้างรายได้ให้เขาเขาได้
อืม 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 อ่า
โดยที่ใช้ต้นทุนที่เสี่ยงน้อยเสี่ยงน้อยที่สุดเท่าที่จะเสี่ยงได้
อ่า อ่าฮะ
ด้วยการขายไอเดียของตัวเอง
อืม
ผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ทุกคนสามารถทำได้และจำกัดความเสี่ยงตัวเองไม่ให้ไม่ให้สูงเกินไปแทนที่จะไปเทรดในเหรียญที่ตัวเองไม่เข้าใจหรือลงทุนในธุรกิจในเรื่องของ
อ่า อืม อืม
Blockchain ไอ ซี โอ อะไรที่ตัวเองอาจจะไม่ถนัด
อืม อ่า
ประมาณนี้
NFT Non Fungible Token ภาษาบ้านๆที่เขาจะเรียนรู้รู้จัก
มันเป็นตั้งแต่รูปภาพทั่วไปเป็นรูปภาพเป็นไฟล์
อืม
GIF เป็นวิดีโอจนไปถึง Virtual Land หรือที่ดินใน Metaverse สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็น NFT เหมือนกัน
พระเจ้าพี่สามารถมีเป็นเจ้าของและพี่สามารถส่งต่อขายต่อน้องได้แต่มันเป็นดิจิตอล
ถูกต้องครับ มันเป็นดิจิทัล
พระเจ้ายกตัวอย่างได้ไหมคนทางบ้านก็อาจจะไม่รู้
ของที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดนะครับเวลายกตัวอย่างในรูปแบบของ
อืมอืม อืม
NFT ที่มันมีประโยชน์เราเป็นเจ้าของและเราเอาไปสามารถใช้งานได้ก็คือตัวอย่างไอเทมในเกมในเมื่อก่อนใช่ไหมเราเล่นเกมเนี้ยเราเล่นโยกังเราเล่นออดิชั่นเราเล่นปังย่าเนี่ยเรามีไอเทมในเกมเราสามารถเอาไปเล่นได้เราเติมตังค์เนี่ยเข้าไปซื้อได้
อืมอืม อืม อืม อ่า อืม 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 อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็น pain point หรือมันเป็นปัญหานะของไฟล์ดิจิตอลในยุคเก่าคือมันเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันจริงๆเจ้าของมันจริงอ่ะคือเจ้าของแพลตฟอร์มเจ้าของเกมวันหนึ่งแม่งรวยแล้วเลิกทำปิดเกมปุ๊บไอ้ของนี้เราศูนย์
อืม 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 อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
จบเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วมันได้เราเปิดมาเราเอาไปขายแลกเป็นเงินจริงๆกินข้าวก็ไม่ได้
อืม อืม
พอโลกของ Blockchain มาเข้ามาโลกของ NFT เข้ามา Metaverse เข้ามาเนี่ย
อืม
มันทำให้เราเป็นเจ้าของไฟล์ดิจิตอลเหล่านั้นจริงๆแล้วเราสามารถไป earn รายได้ได้อย่างตัวเนี้ยที่ผมกำลังเปิดให้พี่ยุงดูเนี่ยชื่อว่า
อืม ครับ
Axie Infinity สิ่งที่เรามีใช่ไหมครับก็คือเป็นตัวละครที่มันเป็น
อืม
NFT
ครับ
อ่ามันเป็นตัวละครที่มีความสามารถแตกต่างกันไปสามารถไปต่อสู้กับคนอื่นได้เหมือนกับโปเกมอนแต่สิ่งที่แตกต่างคือโปเกมอนเราเล่นคนเดียว
อืม อืม อ่า อืม
เราได้ตัวโปเกมอนเราได้ความสนุกเราได้ความภูมิใจเอาไปเล่นกับเพื่อน
อืม อืม อืม
แต่ตัวเนี้ยทุกครั้งที่เราเอาไปเล่นและเราเอาไปชนะคนอื่นได้เราจะได้คริปโตโทเค็นที่สามารถไปแลกเป็นเงินจริงๆได้
อ่า อืม พระเจ้า
อืม
เล่นเกมสมัยก่อนแล้วก็ได้ความสนุกสนานเดียวทุกวันนี้เด็กๆเล่นเกมได้ตังค์เหรอ
ได้ตังค์ทุกคน
ไปแลกเป็นเงินได้
ในช่วงที่เกมนี้มัน peak เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในโลกของคริปโตในโลกของ
อืม
Blockchain ไอ้จังหวะหนึ่งที่มันเคยได้กำไรมากในวันนี้มันอาจจะไม่ได้กำไรเท่าเมื่อก่อนแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็เป็นช่วงขาลงของมันอยู่มันอาจจะ
อืม
earn กำไรไม่ได้เยอะแล้วแต่ในช่วงแรกๆนะที่ผมเข้ามาเล่นเข้ามาลงทุนเนี่ย
อืม อืม
คนที่มาทำงานให้ผมเนี่ยเข้ามาเล่นให้ผมเนี่ยวันหนึ่งเขาสามารถหาเงินได้ถึงวันละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทจากการเล่นเกมวันละสองชั่วโมง
อืม อืม นั่งเล่นเกมมาสองชั่วโมงหาเงินได้ว่าห้าร้อยบาทพระเจ้า
บ้านนั่งเล่น ช่วงที่มันกำลังได้รับความนิยมใหม่ๆเนี่ยคนที่เห็นโอกาสเนี้ยคือประเทศฟิลิปปินส์เขาเห็นโอกาสว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมันทำเงินได้สิ่งที่เขาทำก็คือเขามีนายทุนต่างๆที่เขามีตังค์แต่เขามีเวลาเนี่ยและเขาจ้างคนไม่มีรายได้ให้มาเล่นเกมให้เขา
อืม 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 จ้างคนมาเล่นเกม
และแบ่งรายได้ครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งให้คนเล่นครึ่งหนึ่งให้เขาสิ่งนี้มันเกิดทำให้เป็นระบบเศรษฐกิจขนาดย่อมตัวหนึ่งที่เกม
อืม อืม อืม
NFT เนี่ยสามารถสร้างให้ได้คนที่เขามีเงินแต่ไม่มีเวลาเขาก็จำเป็นจะต้องหาคนที่ไม่มีเงินแต่มีเวลาให้เขา
อืม อืม
และเล่นเกมนี้สร้างผลตอบแทนแล้วก็แบ่งครึ่งๆกันทั้งสองฝ่าย
อืม
win-win
อืม
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งเนาะที่ NFT เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้ในรูปแบบของเกมแต่ถามว่าทุกอย่างมันมีจุด
อืม อืม
peak แล้วก็มีจุดขาลงแล้วมันก็มีความเสี่ยง
อืม อืม อืม
อย่างตอนนี้นะวันนี้เล่นวันหนึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้มแล้วว่าสองขวดบาทดังนั้นอ่ะวันหนึ่งเราเล่นได้ร้อยขวดเงี้ยเมื่อก่อนได้เงินเป็นสามร้อย
ครับ อืม
สี่ร้อยตอนนี้ก็อาจจะเหลือแค่ห้าสิบบาทมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องระวังแล้วก็ต้องศึกษาความเสี่ยงดีๆ
อืมอืม อ่า อืม อ๋อมันแปรผันไปตามไปตามค่าเงินในดิจิตอลอืมอืมอืม
ครับผมใช่ก็อยู่ที่ demand แล้วก็ supply ของตัวคริปโตต่างๆอ่าแต่นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งเนาะที่ NFT เนี่ยสามารถเป็นตัวอย่างแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราได้
อืม อืมอืม อ่า อ่า อืม
แต่ตัวที่ผมอยากแนะนำทุกคนแล้วผมคิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ด้วยความเสี่ยงที่มันจำกัดเนี่ยคือการขายไอเดียตัวเอง
อืม อ่า
ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของภาพวาดคลิปวิดีโอหรือมีมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
คุณสามารถสร้างรายได้ได้นะด้วยการทำเป็น
อืมฮึ
NFT
อืมฮึ
เรามาลองดูตัวอย่างกัน
อืมฮึ
อย่างไอ้รูปที่ผมเปิดให้พี่ยุงอยู่เนี่ยเป็นมีมที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยโดยมีมตัวนี้มีชื่อว่า Disaster Girl คนขายคนนี้ก็คือผู้หญิงในภาพเนี่ยนะครับที่เขาโตขึ้นมาเขาชื่อโซอีรอสไอตอนเด็กๆเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
สี่ห้า ขวบเองมั้งตอนนั้นอะแถวบ้านเขาไฟไหม้ใช่ไหมเขาก็เลยชวนพ่อไปดูพ่อพ่อไฟไหม้
อืม อืม อ่าอ่า อ่า
แล้วพ่อเขาก็เห็นลูกยืนมองแบบสนใจอะถ่ายรูปเก็บไว้เรียกลูกแล้วกลายว่ารูปเนี้ยเขาโพสต์อัพขึ้นอินเทอร์เน็ตอะมันเป็นมีมเว้ย
อ่า อืม อ่า
คนชอบคนเลยเอาไปทำมีมเต็มไปหมดเลย
อ่า อ่ามีมก็ไปแซวอ่ะเป็นมีมแซวมีมเล่นกัน
ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันฮิตมากเลยนะคือคนเอาแบบคนแบบชอบมากแล้วคนแบบเอาไปแชร์กันเป็นหลักล้านคน
อืม อืม อืม
ผมเชื่อว่าต่อให้คนไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกับโลกของคริปโตหรือโลกของดิจิทัลเนี่ย
อืม อืม อืม
ต้องเคยเห็นมีมนี้อย่างน้อยสักครั้งหนึ่ง
อ่า พี่เคยเห็นมันเป็นแบบผู้หญิงแบบหน้าตาปั๊บโอ้โหเหี้ยข้างหลังเหตุการณ์คือไฟไหม้นะเอาตรงถ้าเด็กปกติร้องไห้แล้วเข้าใจว่าวิ่งหนีแล้วเด็กคนนี้หันมายิ้มเหมือนแบบแล้วไงอ่ะใช่ป่ะใช่ป่ะเอาไปตีความเอาเองอ่ะเออเออ
เออใช่ใช่ คำถามคือในเมื่อไอ้รูปนี้มันอยู่บนอินเทอร์เน็ต
อืม
พี่ยุงหรือผมเนี่ยก็สามารถ
อืม อืม
search Google แล้ว save as เอามาทำต่อในแบบของตัวเองได้
อืม อ่า
คำถามคือเจ้าของรูปภาพเนี้ยเขาจะได้อะไรจากจากทรัพย์สินทางปัญญาที่เขาอุตส่าห์สร้างขึ้นมาเมื่อก่อนไม่ได้ไง
อืม เออ อ่า อ่า เมื่อก่อนทุกคนคือก๊อปปี้ก็ก๊อปปี้ไป
Copy จบอ่าแต่พอโลกของ
อ่าอ่าอืม
NFT มาโลกของ Blockchain มาเนี่ย
อืม อืม
มันมี experience อะไรบางอย่างที่ Blockchain น่ะให้ได้แต่โลกเก่าทำไม่ได้
อืม อืม อืม
มันคือความรู้สึกของการเป็นเจ้าของ ต่อให้ผมหรือพี่ยุงหรือน้องๆทุกคนในที่นี้ดาวน์โหลดมาทำรูปของตัวเองในรูปแบบของตัวเองเนี่ยดาวน์โหลดมาอยู่ในคอมพิวเตอร์
อืม อืม
ปริ้นเลยแปะที่ออฟฟิศพี่ก็ไม่มีทางเป็นเจ้าของมัน แต่พอ Blockchain มันมาแล้วเรามาทำเป็น NFT เนี่ย
อืม
มันมี experience อะไรบางอย่างที่สามารถประกาศให้คนทั้งโลกรู้ได้ว่าเราเป็นเจ้าของชิ้นนี้นะ
อืม
โดยมันบันทึกอยู่บน Blockchain แล้วพอเขาเห็นโอกาสตรงนี้ทำเป็น NFT ได้ว่ะ
อ่า
น้องโซอี้ลอชคนนี้ที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวหนูจะเอารูปนี้มาสร้างเป็น
อ่า อ่า
NFT แล้วประกาศขายเลยว่าเดี๋ยวฉันจะเปิดประมูลภาพนี้นะ
อืม อืม
แล้วใครก็ตามเนี่ยที่มาประมูลแล้วชนะในสุดท้ายเนี่ยเสนอราคาที่สุดเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้รูปใบนี้แล้วประกาศให้คนทั้งโลกรู้เลยด้วย
อืม
Blockchain ว่าคุณเป็นเจ้าของรูปใบนี้ถูก
มีมันนี้โอ้โหพระเจ้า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 
และ สุดท้ายแล้วมันดูเป็นไอเดียที่บ้าใครจะมาอยากเป็นเจ้าของรูปที่คุณก็สามารถดาวน์โหลดผ่านอินเทอร์เน็ตได้ฟรีๆเอาไปทำมีมได้โดยไม่มีใครว่า
อืม อืม อ่า อ่า
สุดท้ายแล้วอ่ะมีคนแข่งกันอยู่ประมาณ สองสาม คนอ่ะแล้วมันสามารถจบการประมูลด้วยราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ Ethereum หรือ สี่แสนแปดหมื่น เหรียญในปัจจุบัน
ดอลลาร์ครับ
ดอลลาร์ครับผม
สี่แสนดอลลาร์
เรามาสงสัยว่าแปลเป็นเงินไทยเท่าไหร่ใช่ไหม
เท่าไหร่ฮะ
แปลเป็นเงินไทยตอนนี้กลมๆนะครับไม่มากไม่น้อยครับสิบหกล้านบาทไทยซึ่งไอ้พวกนี้ต้นทุนเนี่ยที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่มีอะไร
อืม
เขาใช้ไอเดียเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟและใช้ความรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้ความเป็นเจ้าของเนี่ยเออกับคนอื่นที่เขารู้สึกเขาอยากได้มันมีคุณค่าของเขาไอ้รูปรูปนี้มันอาจจะไม่มีคุณค่าสำหรับพวกคุณหรืออาจจะไม่มีคุณค่าสำหรับใครบางคน
อืม อืมอืม อืม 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 ครับ อืม
และคนบางคนที่เขาพร้อมที่จ่ายและเขากำลังทรัพย์ถึงเนี่ยเขาสามารถจ่ายได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้รูปทั่วไปเนี่ย
อืม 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 อืม
พอมาอยู่ในเป็น NFT เนี่ย
อืม
มันมีคุณค่า
อ่าลองคิดอย่างนี้แล้วกันนะครับเอาว่าพี่มีปัญญาซื้อแล้วพี่อยากครอบครองมันแล้วให้คนทั้งโลกรู้ว่าเฮ้ยพี่เป็นเจ้าของจริงๆ original พี่เป็นเจ้าของ Rolex get เปล่าซึ่งมีอันเดียวด้วยเข้าใจเปล่า Rolex บางรุ่นมีพันเรือนเข้าใจเปล่าแต่อันนี้คือรูปเดียวที่กูเป็นเจ้าของ
บางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพแล้วมันแล้วยังไงมันจะมีคุณค่าได้ยังไงบางอาจจะเป็นแค่การปั่นราคาเรื่องของการทำ
อ่า อืม อืม
marketing ทำให้คนรู้สึกว่าเออมันมีราคาแล้วเป็นของเล่นคนรวยก็ได้
อืม อืม อืมอืม
อันนี้คือภาพลักษณ์ที่คนทั่วไปมอง NFT อยู่ในปัจจุบันแต่ผมอยากจะลองเชิญชวนทุกคนนะงั้นเราลองมาดูโมเดลที่มันอยู่ในโลกจริงไหมโลกเก่าว่า
ครับ อืม อืมอืมอืม
อะไรที่มันมีอะไรคล้ายๆแบบนี้แล้วมันมีค่าอย่างรูปที่ผมเปิดให้พี่ยุงอยู่ตอนนี้
อ่า อ่า
รูปภาพโมนาลิซาใช่ไหมครับปัจจุบันรูปตัวจริงเนี่ยวาดโดยดาวินชีเนาะทุกคนรู้จักกันดีเป็นภาพที่ชื่อดังมีรูปอยู่เต็ม
ครับ อ่า
Google ไปหมดทุกคนสามารถดาวน์โหลดผมดาวน์โหลดได้เลยตอนนี้อ่า
อ่า อ่า save มันได้เลยเนี่ย save มันในเครื่องได้เลย
แต่รูปจริงๆมันอยู่ไหน
เออว่าอยู่ไหนวะ
รูปจริงๆเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ปารีสอ่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์
อืม อืม
คำถามคือทำไมทุกวันนี้ยังมีคนที่อยากจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยอยากจะซื้อตั๋วเครื่องบินไปปารีสแพงๆ
อืม อืม อืม
ไปต่อแถวซื้อตั๋วที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์
อืม
เพื่อเข้าไปดูรูปรูปนี้
อืม
โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของด้วยซ้ำเขาทำได้แค่ดูอยู่ไกลๆแล้วมีรั้วรอบไว้
อ่า อืม อ่า
แล้วมองรูปโมนาลิซาด้วยสายตาตัวเอง
อืม อืม อืมอืม
คำตอบก็คือมันเป็นเรื่องของประสบการณ์เป็นเรื่องของ
อืม
experience
อืม
ที่การ save as ผ่านอินเทอร์เน็ตให้ไม่ได้
อืมอ่า
ถึงแม้ว่าการ save as ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะทำให้คุณได้ไฟล์รูปเอาไปปริ้นแปะข้างฝาบ้านได้เหมือนกันแต่มันก็ไม่สามารถให้ประสบการณ์ได้เหมือนกับคนที่ลงทุนลงแรงเนี่ยซื้อตั๋ว
อืม อืมอืม อืม อืม
บินข้ามประเทศข้ามน้ำเนี่ยเพื่อไปเห็นรูปรูปนี้ด้วยตาตัวเอง
อืม อืม
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกัน
อือฮึอือฮึ
เหมือนกัน NFT อะมอบประสบการณ์ตรงนั้นได้มอบความรู้สึกนั้นได้
อือฮึ อือฮึ
มันเป็นความรู้สึกมันเป็น emotion เนี่ยที่มันเป็นเรื่องของความซับซ้อนของทางอารมณ์ของมนุษย์
อืม อืมอืม
มนุษย์อ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดที่ทุกอย่างมันจะเป็น logic ไปหมด
อืมอืมอืม
นี่คือสิ่งที่แตกต่างและเป็นสิ่งที่
อืม
NFT เนี่ยเข้ามาเห็นตรงนี้เข้ามาปฏิวัติวงการนี้
อือฮึ อือฮึ
ด้วยการให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้เป็นเจ้าของจริงๆสักทีไอ้ไฟล์ดิจิตอลที่อยู่ในโลกเนี่ยที่เราไม่เคยได้เป็นเจ้าของมาก่อนเลยในชีวิตนี้
อือฮึ อือฮึ โอ้โหนั่นคือสิ่งที่แบบเจ๋งมากๆของ Blockchain ซึ่งพูดตอนนี้พวกเราอาจจะไม่รู้คนทั่วไปอาจจะงงงงงง
ครับ
พูดครั้งเดียวเนี่ยไม่รู้หรอกถูกไหมเอฟ
ครับผม
มันต้องเล่ากันเป็นเดือนมันต้องเล่ากันทั้งปีมันถึงจะรู้เรื่องแล้วเราจะค่อยๆรู้เรื่อง NFT กับโลก Metaverse
ครับผม
ที่ F จะเอาความรู้ที่เขามีมาแชร์
ครับผม
นะครับหลังที่เราจะมาเจอ F แล้วเจอผมและเจอน้องๆทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันในโลกที่เราไม่เคยรู้จักครับ